เนี่ยจะมันจะออกมาหาบ่
เว้าผู้เดียว อารมณ์ดี แมวบ่ลูก แมว มา อ้ำ ผลไม้อ้ำ <laughs> เวลาผลไม้อ้ำ ผลไม้อ้ำ
โอ้ย ดีจะฟ้าวเล่น อะไรเล่นหรอ ไปสิทางหู มาได้มา มาเด้
หมาทำไงห้องห้อง หมาเห่ายังไง